อ่าครับ นี่ก็มาดูงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับกำลังจะออกแบบทำงานนะครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่งเข้าเครื่องสแกนแล้วครับ เตรียมสแกนออกมาทำงานนะครับ นี่ให้มาดูชิ้นนี้ก่อนครับ เราจะมาออกแบบกันคืนนี้พรุ่งนี้ก็ได้ทำนะครับ คลิปก็น่าจะลงพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมก็จะ มาทำคลิปองค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ ให้ดูตอนที่ผมทำเสร็จด้วยนะครับ ให้มาดูความหนานะครับ ความหนาความยากนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ทำเป็นสองคลิปนะครับให้ดูชิ้นงานก่อนนะครับคลิปต่อไปถึงจะ ทำเป็นคลิปที่ ประกอบหรือทำสำเร็จให้ดูนะครับ ใหญ่นะครับใหญ่ พอได้เลย
ไม่รู้ปีอะไรกันนะ สื่อกัวลี
เสร็จแล้วครับ พร้อมส่ง ใหญ่ไม่ใหญ่ก็เท่าขวดเอ็มร้อยครับ ใหญ่ขวดเอ็มร้อย
อยากดูของจริงมาดูได้ไหม
โอเคนะครับเอามาให้ชมแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ อ่าครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับอีก ดูความยากง่ายของงานนะครับ ลูกค้าเอามาวัด ไอ คิว ช่างครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจัดมัดรวมให้ดูตอนเสร็จเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นตอนจบแล้วนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วพร้อม ส่งลูกค้านะครับใส่ห่วงใส่ถุง พร้อมส่งนะครับ ก็เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่นำมาให้ดูให้ชมนะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับขอบคุณครับ